สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาตกปลากันนะคะ หลังบ้านเหมือนเดิมค่ะ ว่าจะลองดูก่อนวันนี้มันจะกินดีไหม เพราะว่าหลังบ้านน้ำเพิ่งมาเมื่อวาน แล้วก็เพิ่งจะยุบลง ยังลงไม่เยอะนะคะ น้ำมันยังขุ่นแดงอยู่ เหยื่อเราก็จะเอาไส้เดือนลงก่อนนะคะ ขุดเหยื่อมา ไส้เดือนเราใช้ตัวใหญ่นะคะ เพราะว่าตัวเล็กปลาตัวเล็กเขาจะมากินแล้วมันจะขาดง่าย ก็เลยใช้แบบตัวใหญ่ ชอบทำเหยื่อยาวๆแบบนี้แล้วแต่ใครจะถนัดแบบไหนนะคะ เทคนิคการร้อยเหยื่อ อันนี้เราไม่ใช่เซียนนะคะ คือเราตกแบบ พ่อแม่พาตกมากันอย่างนี้นะคะ เพราะว่า ดูลักษณะปลาแต่ละถิ่นมันจะกินไม่เหมือนกันค่ะ เรามาลอง หย่อนดูก่อน จะมีตัวไหมนะคะ ถ้ามันไม่มีแล้วก็ว่าจะย้ายไปอีกที่หนึ่งค่ะ เป็นลำห้วยนะคะ ลำห้วยที่เชื่อมต่อกับแควน้อยนะคะ ตรงนั้นน้ำจะใส ตรงนี้มัน น้ำแควน้อยมันน้ำป่ามันมาแล้วมันจะขุ่นมันจะแดงไปนิดนึง น้ำก็กำลังลดลงเรื่อยๆนะคะ มีแดดอ่อนๆ ตอนนี้ก็สายแล้วค่ะ ประมาณ 4 โมง 4 โมงเช้า ลองดูนะคะ นานนะคะกว่าจะตอด แต่เริ่มมีตอดแล้วค่ะ น่าจะเป็นปลาตัวเล็กนะคะ มาแล้วค่ะ มาแล้วเริ่มตอดแล้วค่ะ เริ่มเล่นกับเหยื่อ ดึงค่ะ ดึง เอา โอ้ ไซส์สวยค่ะ ตัวแรก อ้วนตุ๊บเลย จะให้ดูใกล้ๆ สวยมากเลยตัวนี้ เหยื่อไส้เดือนนะคะ เขาน้ำขุ่นๆอย่างนี้มันต้องไส้เดือนค่ะ มันจะมีกลิ่นนะคะ ปลดยากนิดนึง เขากินไม่เลือกค่ะ แต่ว่าปากเขาเล็ก โอเค สวย เป็นมือสมัครเล่นนะคะ ตกตามภาษาตามวิถีบ้านๆที่เคยตกมาสมัยเด็กๆนะคะ มาต่อกันเลยค่ะ มาเอาดึง โอ้ ตัวไม่ใหญ่นะคะ ตัวเล็กค่ะ ทดลองแล้วปลากินเหยื่อนะคะ วันนี้ เดี๋ยวจะ ลองย้ายไปตกที่ ตรงห้วยป่าเชื่อมกับแม่น้ำแควน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะย้ายหมายกันนะคะ เดี๋ยวจะเก็บอุปกรณ์ก่อน ตอนนี้ทดลอง โอเคได้ ค่ะ เราก็มาถึงหมายนี้นะคะ สังเกตน้ำมีสองสีนะคะ น้ำสีดำๆก็มาจากป่านะคะ น้ำสี แดงๆขุ่นๆก็จะเป็น แควน้อยนะคะ เวลาน้ำขึ้นเราก็จะมาตกแบบนี้นะคะ ตกตรงปากคลองหรือว่า ตรงที่คลองเขาเชื่อมกันกับแควน้อยแบบนี้ปลาจะกินดีนะคะ มันจะมีน้ำสองสีแบบนี้ วันนี้ใช้ หลิวมานะคะ แล้วก็ไม้ไผ่1คัน แล้วก็เอาหลิวมาด้วยนะคะ1คัน ลองดูนะคะ เริ่มแล้วค่ะ กล้องจะไกลหน่อย เริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ เอา หลุดนะคะ ลองวางก่อน วางใหม่ ไปละไปละ รอก่อนรอก่อน ข้างล่างมันเป็นหญ้าเยอะนะคะ เพราะว่าน้ำขึ้นต้องรอให้น้ำลดลงถึงจะวัดมันกว่านี้ ตรงนี้ ดึงค่ะ ดึงดึงดึง มาแล้ว ปลาขาวหางแดงนะคะ ไซส์ปกติไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ มาแล้วค่ะ หลิวอีกแล้วค่ะ หลิวอีกแล้วค่ะ สังเกตค่ะ วิ่งไปแล้ว กล้องจะอยู่ไกลหน่อย ไปแล้วก็ดึง มาแล้ว ได้อีกแล้ว อ้าว วัดกันมันเลยมาทีเนี้ย ตัวไม่ใหญ่แต่ก็ดึงมันนะคะ นั่งบ่นนั่งลุ้นอยู่คนเดียวนี่แหละ อ้าวบ้าตกปลา ไปแล้ว คันไม้ไผ่ไปแล้วค่ะ ไปดึงอีก มาแล้ว ข้อดีของการตกสองคันก็ ดึงซ้ายทีขวาทีค่ะ มันดึงอีกแล้ว เอามาแล้วค่ะ เอาหลุด หลุดค่ะ กินไม่นาน ไปแล้ว ลองหย่อนอีก หลิว หลิว หลิวค่ะ ดึง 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 มาค่ะ มาค่ะ ปลาขาวหางแดง ไม่ค่อยมีปลาที่หลากหลายนะคะ ที่นี่เวลาปลากินเบ็ดช่วงเดือนนี้ มาละ มาละ ดึง ดึง ปลาขาว เอาตก อ๋อให้กินยังไม่ลึก ตกไปแล้ว เสียดายจัง มา มา มาลุ้นอีก คันนี้ก็ตอด ขวาก็ตอดนะคะ ไม้ไผ่ก็ตอด เริ่มขยับ เอา ดึงหลิวก่อน ดึงหลิวก่อน เอา เมื่อ หลิวต่อทีหลังกินอีก เอาวางก่อน วางก่อน วาง วาง ดูขวาสิ ดูขวาสิ ดูคันไม้ไผ่ ตอดก่อนนะคะ แต่ยังนิ่งอยู่ ดึง ดึง เอ้ย ตัวใหญ่ค่ะ ตัวนี้ ตัวใหญ่จะกินนิ่งกว่าตัวเล็กนะคะ ตัวเล็กนี่เขาจะกินแบบ ดึงแรง ตัวใหญ่ก็จะนิ่งกว่า เหมือนปลานิลค่ะ ปลานิลก็กินแบบนิ่มๆ มาแล้ว มาแล้วค่ะ หลิวนะคะ คันนี้หลิว หลิวก็พกพาสะดวกนะคะ ติดกระเป๋าติดเป้ไปไร่ไปนา ดึงแล้วค่ะ ดึง ดึง เอาหลุดค่ะหลุด ตัวใหญ่นะคะ ตัวนี้ นี่ฉลาดกินนะเนี่ยตัวเนี้ย ดูอีก จะติดไหม จะติดไหม หลุดอีก พื้นข้างล่างมันเป็นหญ้านะคะ ปลาเลยหลุดง่ายค่ะ เพราะว่าไปพันยอดหญ้าข้างล่างนะคะ ดู คันไหนกินก่อน เอาหลิวมาอีกแล้ว เอาหลิวมาอีกแล้ว เอา ดูดูดู ไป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  ดึง โอ้ย ขาวหางแดงค่ะ มาลุ้นคันขวา ไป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  เอาวิ่งไปวิ่งซ้ายวิ่งขวา เอาไป วิ่งเลยค่ะ วิ่งเลยค่ะ วิ่ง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  ไปดึงค่ะ โอ้ เห็นไหมคะ ตัวเขาไม่ใหญ่แต่ว่า ตอดเลย ตอดแรง แต่ตัวใหญ่อะตอดนิ่มๆ มาแล้ว มาแล้ว รอก่อน รอดูที่ว่าจะหลุด ดึง ไซส์เท่ากันกับตะกี้นะคะ มาเป็นฝูง มา เอา หลิว หลิว หลิวหลุดค่ะ หลิวหลุดอีกแล้ว โอ้ย เสียดายมาขวาค่ะ มา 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 นี่ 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 โอ้ย อย่าดราม่ากันนะคะ ว่ากินปลาเล็ก ปลาชนิดนี้ไซส์ประมาณนี้ค่ะ มาแล้วค่ะ เอาดึงอะหลิวมาค่ะ อาหา หลิวก็มาไม่แพ้กันไม้ไผ่นะคะ คันไม้ไผ่ก็ดึง คันสั้นค่ะอันนี้ เอามาแล้ว ตอดพร้อมกันค่ะ เอากระตุกไปแล้ว ดึงค่ะ ดึง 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 ไปแล้ว เป็นปลาหมอ ถึงว่ากินเร็ว ไซส์ไม่ใหญ่ มาลองต่อค่ะ ดึงค่ะ ดึง ปลาขาวหางแดงนะคะ ไซส์ก็จะไล่เลี่ยกันค่ะ ประมาณนี้ จะปิ้งก็ได้ จะทอดก็อร่อยค่ะ มาค่ะ มาค่ะ แหม ตัวไม่ใหญ่นะดึงแรงเชียว มาละ หลิว หลิว หลิวหมานอีกแล้ว ดึง ดึง นี่ นี่ อ๋อ ดิ้นเก่งซะเหลือเกิน มา เดี๋ยวคัน วางไว้ก่อน คันขวา คันไม้ไผ่ตอดนะคะ วางหลิวไว้ก่อน ดึงค่ะ ดึง ขาวหางแดงนะคะ ตัวนี้กำลังสวยค่ะ มาละ มาต่อกันเลยค่ะ คันไหนจะได้ น่าจะเป็นไม้ไผ่ ดึงค่ะ ดึงค่ะ ไม่พลาดนะคะ มาอีกแล้ว ดึงอีกแล้ว ดึงอีกแล้ว ทุกคนฝนตกฟ้าร้องมารีบหลบฝนอย่างไว มาไม่นานนะคะ ก็ได้แค่นี้ค่ะ จะกลับบ้านแล้ว เปิดให้ดูแค่นี้ ได้แค่นี้ น่าจะได้อยู่ พอ 2-3 อิ่ม เนี่ยค่ะ เรามาเทแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นปลาขาวหางแดงล้วนๆค่ะ มีปลาหมอ1ตัวนะคะ ขอขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ